ครับผู้ชมครับแสดงความเสียใจ Mountain B มีผู้เสียชีวิตเป็นรายที่ 20 แล้วนะครับ
คุณประพลบวรสุวรรณนะคะหรือว่าคุณธนทรอายุ50ปี เสียชีวิตลงนะคะเป็นรายที่20เมื่อเวลาบ่ายโมง 19 นาทีของเมื่อวานนี้นะคะโดยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลชลบุรีที่จริงก่อนหน้าที่คุณประพลจะเสียชีวิตเนี่ยมีการโพสต์ขอรับบริจาคเลือดด้วยแต่ที่สุดท่านก็เสียชีวิตลงนะคะแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ นี่คือพี่ชายที่โพสต์ แต่ที่น่าสนใจมากๆและมันเศร้าจริงๆผู้ชีวิตรายที่ 20 ท่านนี้คุณประพลเนี่ยอายุ 50 ขับรถมาจากกรุงเทพนะ
อ๋อใช่ค่ะ
เพื่อจะไปรับคุณแม่ไปโรงพยาบาลที่กรุงเทพคุณแม่อยู่ที่ชลบุรี
แต่คือ ใช่แต่คือช่วงที่รอจะพาคุณแม่ไปอีกวันหนึ่งค่ะเพื่อนชวนไปเที่ยวใช่ค่ะ
เพื่อนชวนไป Mountain B มันต้านตระหนกตกใจจริงๆท่านผู้ชมฮะ แสดงความเสียใจด้วยจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกนะครับว่า ร่างกายของสามีเนี่ยถูกไฟไหม้ไป 35% แต่แผลมันลึกแล้วหนา แล้วแผลมันติดเชื้อก่อนจะลามไปติดเชื้อในกระแสเลือด ตัวแปรสำคัญอันนี้คือติดเชื้อในกระแสเลือด รวมทั้งความดันตกค่าไตสูงแล้วก็ไตวายในที่สุด ความจริง ตอนที่รักษาตัวเนี่ยอาการดีขึ้นมาช่วงหนึ่งนะคุยกันได้นะ
ใช่ จนสามารถเล่าเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุให้ภรรยาฟังได้ค่ะภรรยาก็มาเล่าต่อนะคะบอกว่าสามีบอกตอนนั้นนะช่วงเที่ยงคืนกว่าๆสามีกำลังขับรถกลับบ้านที่สัตหีบอย่างที่บอกนะคะเผอิญเพื่อนชวนไปที่นี่ที่
เป็นยังไง
Mountain B เพื่อนบอกว่าไปนั่งกันแป๊บเดียวแล้วตอนนั้นน่ะพอไปถึงใช่ไหมคะตอนช่วงที่เกิดไฟไหม้ตอนนั้นเช็คบิลละกำลังจะเดินออกจากร้านแล้วนะคะแต่ว่าเกิดเหตุพอดีซึ่งวันนั้นในกลุ่มของสามีเนี่ยไปกัน3คนมีเพื่อนรอด1คนเพราะว่าคนนั้นออกมาสูบบุหรี่ข้างนอกพอดี
อีกคนนะ
ส่วนอีกคนนึงอะค่ะสามีของตัวเองบังเอาไว้เพราะว่าเขาตัวเล็กเพื่อนสามีอีกคนตัวเล็กสามีก็เลยบังเลยทำให้คนที่เป็นเพื่อนตัวเล็กๆเนี่ยบาดเจ็บแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
การดีขึ้นมาแล้วนะคะช่วงหนึ่งนะคะแต่ช่วงหลังก็ทรุดเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
ไฟไหม้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่
ที่แพทย์ระบุไว้ประมาณ 35% ค่ะแต่ว่าแผลมันค่อนข้างลึกและหนานะคะแต่ว่ามันติดเชื้อในกระแสเลือดที่มันเป็นตัวแปรค่ะ
คุณประพลนะครับไปที่ผับได้ยังไงอะครับพี่
เพื่อนชวนกันไปนั่งแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยพอไปนั่งแล้วพอเขากำลังเขาก็เช็คบิลแล้วค่ะกำลังจะเดินออกจากร้าน
ครับ
แล้วพอดีก็เกิดเหตุพอดีค่ะ
ทางผับได้โทรมาติดต่อเยียวยาบ้างไหมครับ
ก็เยียวยามา2 รอบแล้วค่ะรอบแรกก็ 10,000 รอบที่2ก็ 20,000 นะคะ คือตรงนี้มันเป็นคดีความอยู่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวมันก็ต้องเรียกร้องไปตามกระบวนการนะคะ
อืมครับ
ท่านผู้ชมฮะแสดงความเสียใจด้วยจริงๆเมื่อวานนี้รัฐมนตรียุติธรรมสมศักดิ์เทพสุทินเดินทางไปมอบเงินให้กับญาติผู้เสียชีวิตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะที่ห้องประชุมศาลาอเนกประสงค์เทศบาลเมืองบ้านสวนนะคะคุณสมศักดิ์ไปมอบเงินที่เป็นการช่วยเหลือจากส่วนของภาครัฐนะคะให้กับญาตินะคะ19รายรายละ 110,000 บาทรวมเป็นเงินที่มอบไปทั้งสิ้น 2,090,000 บาทนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น โอกาสนี้คุณสมศักดิ์ก็บอกว่าหนึ่งรัฐก็จะเยียวยาขณะเดียวกัน ทนายรณรงค์แก้วเพชรซึ่งมีญาติที่ได้รับผลกระทบ ก็ร้องกับคุณสมศักดิ์ว่าขอให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษโดย DSI ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณสมศักดิ์ก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวก็คงต้องรวบรวมพยานหลักฐานดูก่อนค่ะ ว่าจะสามารถให้ DSI รับเป็นคดีพิเศษได้ไหม แต่ก็ขอให้ญาติสบายใจ เพราะว่าระหว่างทางที่ว่าจะตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่รับเนี่ยค่ะ ก็จะให้ DSI ตรวจสอบพยานหลักฐานคดีนี้ไปด้วยควบ